เยอะเพราะมันเกิดจันได้ตรงนี้ยใช่ไปจากที่สังเกตเ์ใช่แข่งครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างพี่ชายรอบนี้รอ,อบนี้เขาเป็นนักแข่งท่านหนึ่งอ,อ,อีกหนึ่งปีครับผมในรุ่นโตโยต้ายาริสวันเมกเลดหม่เลก้าสุภาเบอร์หนึ่งจได้อ,อ,อะไรไปต้องการครับครบชุดสนามแล้วในปีที่แล้วครบชุดสนามแล้วปีนี้กำลังจะเริ่มต้นใหม่ชินมือหรือยังครับหมายถึงว่าขับรถแบบก็ ก็ชินมือแล้วก็รู้สึกคล่องตัวแล้วก็รู้สึกถึงความปลอดภัยมากขึ้นเปลี่ยนใจเป็นการแข่งขันเริ่มจะติดใจแล้วก็เริ่มจะชื่นชอบมากๆแล้วใช่ครับจากแข่งขันกี่ผ่านมามันมีอุบัติเหตุหม่หรือว่าเป็นอะไรสิ่งที่ต้องแปลกใหม่ๆในชีวิตที่เพิ่งเตอมอุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีครับเพราะว่าด้วยระบบเซฟตี้ความปลอดภัยมีด้วยแล้วก็แต่มีอยู่สนามหนึ่งที่ที่เหมือนรถ ลดเสี่ยระดหน่อยใช่ครับอยู่ที่สนามเชียงใหม่แต่ก็ทุกอย่างก็เซฟตี้ปลอดภัยไปไม่ได้รับผลกระทบใช่ล้วตอนที่มันเกิดมีค้สิงคนบ้างก็แต่ตามจริงอะต้องต้องบอกเลยว่าเรารู้นะว่า้างหน้านันจะต้องเกิดเออแบบบอกเลยว่าเออแต่ก็ไม่เป็นไรผมเชื่อมั่นเลยว่าใส่ฮาทุกอย่างมันเซฟตี้เราดีอย่างปีนี้ก็ต้องการอยากขึ้นโพเดียมปีนี้อยากขึ้นโพเดียมใช่คับ พราะปีที่แล้วอะในสนามอุรีริมสนามสุดท้ายเราได้ขึ้นโพเดียมในอันดับที่5แล้วก็มีการแข่งขันเอนดูรันที่เราได้รับรางวัลม,มาด้วยอีกปีนี้จากใครยอะท่านใชไหมคะิหวังปีนี้ก็หวังแล้วก็จะพายายามแล้วก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกก็เราติดตามในทุกสนามเลยทั้งเหนือใต้ออกโตกจริงจังทเหนือใต้ออกตกทุกทุกภาคทั้ง4ทั้ง4จังหวัดเลย ที่ไปทำจริงจังเอออาชีพนี้พอได้มาลองแล้วจริงจังแค่ไหนก็รู้สึกสนุกที่ได้ทําถ้าถามว่าจริงจังไหมก็จริงจังทุกครั้งเวลาที่เราได้ลงแข่งหรือเวลาที่ที่เราได้อยู่ในคาบของนักแข่งก็จะจริงจังมากแล้วก็จะตั้งใจเรียกหาเรื่องจูงครอบครัว เป็นยังไงบ้างตอนนี้คุณพ่อก็อาการดีขึ้นมากแล้วแต่ตอนวันที่พ่อเข้าโรงพยาบาลคือวันที่แผ่นดินไหวพอดีเลยเมันมก็เลยเป็นอะไรที่มันฉุกลลกหูแล้วเราก็ตกใจมากแต่แต่ด้วยด้วยต้องขอชช่นชมคณะบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาเขาดูแลป้าเป็นอย่างดีจนป้าผ่านพ้นวิกฤตมาตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วครับตอนที่เข้าโรงพยาบาลมันตอนแผ่นดินไหวมันต้องทำตัวยังไงหรือว่ามัน โรงพยาบาลก็เข้าบินก็ต้องดีใช่ี้มใช่มันเป็นมันเป็นจังหวะที่แบบว่าคือรถมันติดมากแล้วป้าส่งตัวเข้าไปที่โรงพยาบาลจุฬาตอนนั้นเราก็ตั้งตั้งตัวไม่ทันได้ลงจากรถตู้แล้วก็นั่งบินมอเตอร์ไซค์ประมาณเกือบสองชั่วโมงไปหาป้าที่โรงพยาบาลอะไรเรื่องเรื่องเขาบอกเราว่าป้าชีพจรอ่อนแล้วใช่แต่อย่างนี้ที่แบบว่ากรรมาธิการแพทย์ทุกคนแบบเต็มที่แล้วชีพจรกลับมาปกติตอนนี้ ตอนนี้ก็ก็ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็สามารถพูดคุยได้ครับใช่อาการดีขึ้นเขาจะทำคุณพ่อเป็นไังเหมือนแบบเหมือนแบบพูดไปเลย <c oughs> อ่ด้วยด้วยโรคประจ,จําตัวด้วยครับระัง <c oughs> ตอนนี้ตอนนี้ก็ระวังแบบคือแบบว่าเหมือน เหมือนเจอโรคหนึ่งโรคหนึ่งก็ตามมาเรื่อยๆก็เลยต้องระวังครอบครัวทุกอย่างโรคแทรกซ้อนใช่ค่ะเราให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่ามันจะต้องร่วมผ่านทุกข์ที่กินไปคือส่งกำลังใจให้กับกับป้าทุกวันแล้วก็พยายามดูแลบางอย่างแบบว่าไม่ค่อยบอกรักพ่อแล้วหลายเป็นคนที่เขินก็จะบอกรักพ่อทุกวันใช่ค่ะอีกหนึ่งกำลังใจก็ไปส่งให้เหมือนกันใช่อ่อเดือนเป็นยังไงบ้างคุณนุท้าโดลก็ไปไปมอบกับเชาไม่ว่าจะเป็นแบบ ผู้จ mm ัดการของลูกก็ไปด้วยใช่ครับก็หอมกำลังใจไปให้แล้วก็ไปพูดคุยกับป้าด้วยครับป้าจำอะไรยังไงได้บ้างนะจีนมาเฟ่เออป้าจำโมเมนต์ในในในตอนที่แบบว่าเราถ่ายคลิปตรงห้องครัวได้เออป้าบอกว่ามึงที่มึงที่ถ่ายคลิปเป็นวันเราอยู่ในห้องครัวเออใช่ครับปาก็ตกใจว่าโอ้โหคลิปนั้นมันนานมากแล้วแต่ป้ายังจำได้ใช่ครับยังครับยังมะกรูดยังต้องรอ ได้ค่ะจะหัวอะไรไหมหรือว่ามีบางอย่านมูลมอแล้วเราท่องเที่ยวสบายใจแต่แต่ถ้าอยู่ในมูลสมองแล้วเราก็สบายใจแล้วก็หายหัวขึ้นมาเพราะว่ามีพยาบาลดูแลตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะก็ไปไปเยี่ยมช่วงวันวันไหนบ้างวัไหนบ้างว่าต้องงานก็ปยุ่แอะไคือเวลาว่างปุ๊บเราจะไปเลยเพราะเพราะว่าเขาไปเยี่ยมตั้งแต่10โม2ทุ่มแถ้าว่างตอนไก็ไปตอนนั้นเลยอย่างอย่างแม่ แม่ก็ขึ้นมาเหมือนกันครับแม่ก็เนื่องจากบ้านมีธุรกิจที่ต้องดูแลด้วยก็เลยเที่ยวเทียวไปไปมาไปก็เป็นห่วงเยอะมากก็กำลังใจให้ก่อไปเยอะมากะก็ขอบคุณแฟนๆแฟนขลับทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจไปตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับปายขอให้คุณคุณพ่อหายไวๆขอให้ป้ากลับมาสุขภาพแข็งแรงก็ขอบคุณทุกทกคนมากๆนะครัหมอได้บอกไหมว่า จะได้ออกหโรงพยาบาลท่วงไหนอะไรยังไงแบบอยู่รอเช็คอาการตอนนี้ก็ดูดูเช็คอาการอีกทีค่ะรออาการแบบมันดีขึ้นมาก่อนข้าวบนไหนข้าว่นไหนเขาเบื่อมากแล้วเขาแบบคือปาลิไปแบบไปจับเสื้อจับผ้าเขาขาประกาศใจเย็นๆนี่ได้เขาอยากกลับบ้านเขาต้องินใจเลยเนาะเพราะคนแก่ถึงว่ามันไม่ได้ชิมจับมันนี่ต้องดู มีหวใจป้าไม่ค่อยเป็นส่วนมากแบบว่าจะทะเลาะกันนิดหน่อยมันตัวตอบกันใช่ตัวตอบกันตัวตอบแบบรูปรักกันนะป้าจะยู่ตื่นตัวตลอดเวลาใช่ได่ทิ้งกัน้ดงอย่างวันที่ลูกไปนั้นลูกให้กำลังใจยังไงบ้างให้กับป้ายยังไงบ้างแล้วก็คุงท่อลูกก็ส่งกำลังใจให้ให้กับป้าขอให้หายไวๆแล้วก็แบบว่าคือป้าเนี่ยกลัว่า เดี๋ยวถ้ากูหายไปอ่ะเดี๋ยวถ้ากูจะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกับไอ้นุกไปอ่ะใช่แลได้รอเลยใช่วันเกิดจะถึงนี้ใช่ไหมใช่วันที่เก้าพฤษภาวันที่เ้พฤษภาเนี่ครับคอนเสิร์ตจัดถือว่าเป็นใหญ่ที่สุดในในชีวิตเลยที่จัดที่ M C C Hall The Mall บางกะปิครับใช่อือเท่าไหร่แล้วครับปีนึ่สามสิบยี่สิบเก้าที่ยี่สิบเก้าใจเย็นยังไม่สามสิบ ใช่บางปีน yeah> anyway> claro ี้โตขึ้นปีนี um> ้ถือว่าเติบโตขึ้นมากเลยทุกทุกพาร์เลยไม่ว่าจะเป็นพาร์การงานหรือเป็นในพาร์ของชีวิตของเรามันเติบโตขึ้นเหมือนว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นใกล้จะ30แล้วเาก็เลยบอกว่าปีนี้เป็นเป็นการจัดคอนเสิร์ตที่ตั้งใจมากแล้วก็รวบรวมทุกทุกอย่างที่เกี่ยวกับบายบโอเรลอยู่ที่นั่นแล้วที่สาคัญเป็นงานที่จัดโอเพ่นแบบงานฟรีเลยคิดว่ารองรับ1 0ได้แบบใช่จุได้ประมาณ3,000-4,000คนได้เลยค่ะ ในงานมันเกิดจะมีความพิเศษอะไรให้กับโปรเจกต์เตรียมอะไรยังไงเอ่อนอกจากไฟแล้วจะมีพี่พี่วงเพอร์พีสแล้วก็เดรูมแ,แล้วก็มีศิลปินมากมายที่มีเกร็ดพิเศษในงานนั้นครับอ,อ,อย่างเกรดพิเศษอีกขึ้นไฟแบบมีเวทีเลยไหมหรืออะไรต้องรอดูครับบางทีเขาอาจจะขอมาอะไรเงี้ย งางในตัวเรามองใสบ้างเป็นเลขมงคลนนกกับเราในการดำเนินชีวิตหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมแต่แต่ถือว่าทุกๆปีอ่ะเราจะเติบโตขึ้นไม่ว่าจะเป็นเลข28ว่ามงคล29ว่ามงคลไปไปคิดว่ามันเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิตของแต่ละปีมากกว่าที่เราจะโฟก,กัสอะไรไม่ว่าเราจะทําอะไรออขอให้ทุกวันเราตั้งใจอยากอยาเป้าหมายอยากทำลายปีนี้ก็อยากขึ้นโพเดียมีย่การแข่งขันรถ ก็ของขวัญล่ะของขวัญถือว่าถือว่าปีนี้อยากมอบความสุขให้กับทุกคนใช่ยากได้จากของจัดธนาดลไหมคะเห็นว่านุ้งธนาดลเขาจะซื้อรถสปอร์ตให้หนึ่งคันเขาเตรียมของเลยนะรถสปอร์ตเป็นโมเดลเขาเตรียมให้แล้วนะเป็นรถขนาดใหญ่ๆเลยประมาณห้าหกล้านเขาบอกว่าเขาเตรียมให้แล้วใช่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันวันนั้นได้ยินก็ยังตกใจนี่กดดันมั้ยกดดันเขาใช่ไหมไม่ได้กดดันแต่เขาจะซื้อให้ มือหนึ่งหรืมือสองมือหนึ่งครับมือหนึ่งอเออเรติดตามได้เราติดตามได้ติดตรตอไเ้อขาเลยเจังเลยจ้ย